สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ปุสกุลครับมาเจอกันแล้วกับลุงดอน Channel ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องครับผมสิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งเทศกาลต่อไปของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับที่จะเกิดขึ้นวันที่ 7 8 9นะครับ7 8 9มีนานะครับ นี่ครับคืองาน บุญผะเหวดครับพี่น้องครับบุญผะเหวด บุญผะเหวดมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ ผมมาเป็นเวลากลางคืนเนาะครับพี่น้องมันจังสีเห็นไฟเห็นแสงสีเสียงเนาะพี่น้องครับเห็นแสงเห็นสีเนาะครับนี่เริ่มกันแล้วครับพี่น้องครับเริ่มแล้วทำการจัดซุ้มแต่ละอำเภอนะครับเขาประกวดนะครับ ซุ้ม ผะเหวดนะครับซุ้มนี่ครับเอดอกไม้เอนู่นเอนี่นะครับของแต่ละอำเภอครับอย่างเช่นนี้ครับ อำเภอแรกเลยครับที่อยู่ข้างหน้าครับคือเกษตรวิสัยครับพี่น้องครับ ซุ้มของเกษตรวิสัยครับดอกสะแบงครับ พวกเอผาผะเหวดเอผาหยังนะครับอันนี้ของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนี่คือของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งของอำเภอเมืองกันครับว่าสี งามส่ำใดนะครับพี่น้องครับนี่เราไปเบิ่งข้างในครับ โอ้แน่นอนครับพี่น้องครับ เขาทาของเบิ่งครับ นี่ครับคือ ฮักนะเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับเมืองกระสุมครับ นี่แหละคือของ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่งเข้าประกวดนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวยางพายางไปเบิ่งข้างนอกครับพี่น้องครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่สิมีทุกอำเภอนะครับที่เขามานะครับทุกอำเภอที่เขามาที่เขามาประกวดนะครับนี่ครับ นี่คืออยู่ด้านหน้าหอโหวดได้พี่น้องครับนี่ ด้านหน้าหอโหวดเลยนะครับ เอายางไปเบิ่งเรื่อยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเพิ่นเอา กาดงเอาอิหยังมาครับเอาหมวกเอาอิหยังก็แล้วแต่นะครับบุญครับหลายครับหลายอย่างครับใหญ่แมงมุมผ้าผะเหวดครับพี่น้องครับบุญอันนี้น่าจะเป็นดอกสะแบงอยู่เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่นี่ครับ คุณโอ้งามงามงามพี่น้องครับพี่ฟ้าผะเหวดครับ ผ้าผะเหวดอย่างงามครับพี่น้องครับ นี่หลายครับ นี่ อันนี้ของอำเภอโพชัยครับพี่น้องครับอำเภอโพชัยครับ มันหลายอำเภอเนาะพี่น้องผมจะไปไวๆนะครับพี่น้องครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องครับขอเชิญชวนให้มาเอาบุญนำกันนะครับวันที่7 8 9ครับพี่น้องครับ7 8 9ครับนี่ทวัดบุรีครับ ของซุ้มทวัดบุรีนะครับนี่ ซุ้มทวัดบุรีครับพี่น้องครับโอ้สวยงามครับหุ่นมีหอดผาแพะอีโปครับบางเทิงครับ ผาแพะอีโป อันนี้ซุ้มของน้องพ่อครับ น้องพ่อครับ ประดับนะครับผ้าผะเหวดนะครับ นี่ มีผ้าผะเหวด ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ของอำเภอไหนครับพนมไพรครับพนมไพร นี่ พนมไพรอำเภอ บังไฟใหญ่นะครับอำเภอบังไฟใหญ่ครับ ต้องอำเภอพนมไพรครับบังไฟใหญ่อันนี้คือ สุวรรณภูมินะครับสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมินะครับ เบิ่งครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดดีดีครับพี่น้องครับเพิ่นมาหยังนี่ เพิ่นมาหยัง
ข้าวตอกแตก
ข้าวตอกแตกห้อยครับ ที่แต่ว่าข้าวสารนะครับอันนี้เป็นข้าวตอกแตกห้อยครับพี่น้องครับเพิ่นเข้าใจเฮ็ดครับพี่น้องครับอันนี้ก็ ยังเอิ้นใยแมงมุมติยุ่งแมงมุมแมงมุมติคือหยังนี่ อันนี้คือของ สุวรรณภูมินะครับไปต่อครับพี่น้องครับไปต่อ เดี๋ยวลุงดอนพังยางรอไอ้เบิ้งเบิดตัวอำเภอครับเป็นจังไดนะครับอันนี้อำเภอหยังครับเนี่ยอันนี้เสรภูมิครับพี่น้องครับนี่ เสรภูมิ ดอกสะแบงน้ำก้อนเลยครับ น่าเพิ่นอาจจะเอาดอกสะแบงนี่เนาะในขณะจะดอกสะแบงอย่างย้ำนี่เนาะ นี่เป็นดอกสะแบง สวยงามครับสวยงาม เสรภูมินะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็สวยงามครับครับครับ สวยงามครับสวยงาม อันนี้คือของจตุรพักตร์พิมานครับจตุรพักตร์พิมานครับไปเบื้องของจตุนะครับพี่น้องครับนี่ของจตุครับ จตุรพักตร์พิมานครับซุ้มจตุรพักตร์พิมาน โอ้สวยงามเหมือนกันครับสวยงามเหมือนกัน ด้านนี้ครับพี่น้องครับเป็นด้านของเวทีนะครับเป็นของเวทีครับ นี่เวที เพิ่นกำลังเตรียม การนะครับ เป็นด้านของเวทีอยู่ใต้หอโหวดนะครับนี่ด้านเวที โอ้นี่ครับ ประดับผ้าผะเหวดครับได้สวยงามมากๆนี่ครับ เอาไปเบิ่งอำเภอต่อไปครับพี่น้องครับ อำเภอต่อไปจังหารครับพี่น้องครับนี่คือซุ้มของจังหารครับ ซุ้มของจังหาร นะครับ อำเภอจังหารนะครับ ไปเบิ่งด้านในครับโผล่ด้านในเลยฟาบ หมุนเข้าไป นี่ครับ นี่ของจังหารครับ โอ้เขาทาครับพี่น้องครับ ครับครับ นี่ข้าวสารครับข้าวสารหนาเพิ่นอาจจะติดเก่านะนี่ เอาเก่าใส่นะครับมันยังจะอยู่ นะครับครับ สวย สวยนะ อำเภอต่อไปครับอำเภอไหนเนาะมัน ปึ๊บ อำเภอต่อไปคือ เชียงขวัญครับนี่ครับของเชียงขวัญครับ ของเชียงขวัญนะครับ เชียงขวัญครับ เอาโผล่เข้าไปครับเชียงขวัญหมุนเลยปึ๊บโอ้เชียงขวัญครับ สวยงามเหมือนกันครับเชียงขวัญ เชียงขวัญครับ เชียงขวัญ อำเภอต่อไปครับนี่หนองฮีครับพี่น้องครับหนองฮี นี่อำเภอหนองฮีครับโอ้หนองฮีนี่สุดยอดเลย นี่พาเวียดแบบนี้ครับเบิ้ง เข้าไปสุ่มมือ <laughs> หมุนเข้าไป โอ้หนองฮีครับพี่น้องครับอลังการงานสร้างครับ พูดอ่ะ โอ้หมุนปลาโอ้อันนี้งามแต่นี่ คุณครับพูด หนองฮีครับ พูด <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอดหนองฮี <laughs> ไปครับ อำเภอต่อไปครับมีอีกป่ะนี่ <laughs> น่าจะเป็นโซนของหนองฮีนะครับนี่ซุ้มของหนองฮี หนองฮีนะ นี่ครับซุ้มของหนองฮีครับ หมุนเข้าไปไทยอีกรอบหนึ่งครับโอ้นี่คืองามแต่พี่น้องนี่ โอ้เป็นคือจังหออวดเลยนี่ นี่ งามครับงาม โอ้ พูดครับ หนองฮีโอ้ ทำไมครับ พระเวท อ่ะไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับพี่น้องครับไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งอันนี้สวยงามอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เป็นไฟใส่หยังมึงครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านในด้านในเวทีนะครับเวที ด้านในเพิ่นก็สิมีกิจกรรมอยู่ข้างในนี่ครับอย่างเงี้ยด้านนี้ ด้านหน้าก็มีอีกนะครับด้านหน้าก็มีเวทีอีก มึงครับปุ่นโอ้งามงามงาม ประดับได้สวยงามครับพี่น้องครับ อ่ะอันนี้โพนทรายครับพี่น้องครับโพนทรายครับ ซุ้มของโพนทรายนะพี่น้อง นี่ โพนทรายครับ โพนทราย นะครับ โอ้งามครับงามงามงาม แต่ละอำเภอนี่ส่งเข้าประกวดนี่มีแต่แบบ อลังการงานสร้างครับคุณครับ ว้ายนะครับ นะไปซุ้มต่อไปครับพี่น้องครับ ซุ้มต่อไปของอาสามารถครับพี่น้องครับ นี่คืออาสามารถ อาสามารถได้อพี่น้อง อาสามารถก็อลังการงานสร้างเหมือนกันครับ คุณครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม ซุ้มต่อไปครับ ซุ้มต่อไป เมยวดีครับ อำเภอเมยวดีนี่เป็นอำเภอที่ อยู่ไกลนะครับอยู่ไกล แล้วก็เป็นอำเภอที่ <laughs> ผมไม่เคยไปเสีย <laughs> อำเภอเมยวดีเพราะอยู่ไกลนะครับ นี่ครับ แล้วเพิ่นก็อลังการครับนี่ ดอกสะแบงครับมาก่อนเลยครับ นี่ โอ้สวยงามครับนี่คือเมยวดี นะครับ อ่ะหมดยังครับต่อไป นะครับ อ่ะ น่าจะสุดบ่น่าจะหมดแล้วบ่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของเมยวดีบ่ นะครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าก่อน อันนี้ศรีสมเด็จครับพี่น้องครับ อำเภอนี่ครับอำเภอศรีสมเด็จครับ สุดท้ายครับนี่คืออำเภอศรีสมเด็จครับเดี๋ยวมุดเขาซุ้มศรีสมเด็จเบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับ มุดเขาซุ้มศรีสมเด็จเบิ่ง โอ้งามครับงามงามงามคุณครับด้านใน งามงามงามครับ คุณครับ โอ้นี่คืออำเภอศรีสมเด็จครับ พระแพร่โปครับ นี่ โอ้เขาทาครับพี่น้องครับ สวยงามครับนี่คืออำเภอศรีสมเด็จสุดท้ายนะครับ สุดท้ายครับ นี่คือชาวอำเภอศรีสมเด็จครับสุดท้ายครับ นะ นี่นะครับ บรรยากาศ ในการ จัดซุ้มของบุญผะเหวดก็แต่ของบุญผะเหวดแต่ละอำเภอนะครับเขามาประกวด นี่คือสภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ ตอนกลางคืนครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้ครับ โชคดีโชคหมานสวัสดีครับ